สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องพักเด็กของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ศรีบุรินทร์ค่ะ ขออนุญาตแนะนำห้องพักภายในโรงพยาบาลของเรา และอุปกรณ์ภายในห้องพักของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ศรีบุรินทร์ค่ะ ภายในห้องพักของเราจะเป็นเตียงฟูกสำหรับเด็กนะคะ ค่ะสำหรับปุ่มขอความช่วยเหลือนะคะ จะมีอยู่ 3 ปุ่มนะคะ ปุ่มที่ 1 จะอยู่บริเวณหัวเตียงนะคะ
มีอะไรช่วยนะคะ
สำหรับปุ่มที่ 2 จะอยู่บริเวณภายในห้องน้ำข้างบริเวณชักโครกนะคะสำหรับจุดที่ 3 นะคะ อยู่บริเวณข้างฝักบัวภายในห้องน้ำค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในห้องพักนะคะ จะมีเป็นไมโครเวฟตู้เย็น ชุด welcome set นะคะ จะมีเป็นกระเป๋าเด็กแล้วก็ชุดชากาแฟค่ะ ข้อห้ามภายในห้องพักนะคะ ก็จะมีเป็นห้ามทำอาหาร ห้ามสูบบุหรี่ และห้ามนำอาหารที่มีกลิ่นมาทานในห้องพักค่ะ ชุดสำหรับญาตินะคะ จะมีเป็นผ้าห่มหมอนแล้วก็ผ้าเช็ดตัวค่ะ อุปกรณ์สำหรับพี่พยาบาลนะคะ ค่ะสำหรับห้อง President Suite นะคะ จะแตกต่างจากห้อง Standard ก็คือ มีเป็นห้องพักญาติ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าว แล้วก็ซิงค์ล้างจานค่ะ